วันนี้พามาชมบ้านในย่านปริมณฑลกันบ้างค่ะ กับโครงการที่มีชื่อว่าบ้านพฤกษา 82 ค่ะ โครงการนี้อยู่ที่อำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการ เป็นอีกหนึ่งโครงการทำเลดีเลยล่ะค่ะ เข้าออกได้หลายเส้นทางไม่ว่าจะเป็นถนนสุขสวัสดิ์ถนนประชาอุทิศและก็ถนนพระราม 2 ด้วยนะคะ นอกจากเดินทางสะดวกแล้วค่ะ รอบๆเนี่ยยังรายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ทั้งศูนย์การค้าเซ็นทรัลพระราม 2 ค่ะ โรงเรียนสารสาสน์วิเทศศึกษา โรงพยาบาลบางจากค่ะและในตัวโครงการเองนะคะมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับลูกบ้าน ทั้งสวนส่วนกลางขนาดใหญ่ มีสนามเด็กเล่นขนาดใหญ่ และมีเจ้าหน้าที่รปภ.คอยดูแลความปลอดภัยด้วยนะคะ ถนนเมนหลักก็กว้างขวาง มีต้นไม้รายล้อมเลยล่ะค่ะ บ้านทีมจะพาไปชมในวันนี้เป็นบ้านทาวน์โฮม 2 ชั้น อยู่ที่ซอย 19 ของโครงการ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย คุณผู้ชมคะถึงแล้วค่ะกับบ้านเลขที่ 597/252 ค่ะ บ้านหลังนี้เป็นทาวน์โฮม 2 ชั้น 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 18.1 ตารางวา ด้านหน้าจอดรถได้ 1 คันค่ะ เข้าไปชมด้านในกันต่อเลยตามยิ้มมาเลยค่ะ คุณผู้ชมคะเดินเข้ามาภายในบ้านเนี่ยจะเป็นโซนแรกก็คือห้องโถงขนาดกว้าง ลึกไปจนถึงด้านหลังเลยนะคะ สามารถที่จะทำเป็นห้องนั่งเล่นแล้วก็มุมรับแขกได้ที่บริเวณด้านหน้า สามารถที่จะเพิ่มโซฟาโต๊ะกลางชั้นวาง อีกหนึ่งฝั่งนะคะ ก็สามารถใช้เป็นทีวีติดผนังได้เลยค่ะ ลึกเข้ามานะคะภายในตัวบ้านเองค่ะ มีพื้นที่กว้างๆแบบนี้ สามารถตั้งโต๊ะรับประทานอาหารขนาด 4-6 ท่าน มีพื้นที่เดินเหลือๆเลยละค่ะ และเขาก็มีดีไซน์หน้าต่างกระจกบานสไลด์เปิดรับลมรับแสงได้ดีเลยค่ะ พื้นที่ถัดมาบริเวณด้านหลังของตัวบ้านเนี่ยค่ะจะมีห้องน้ำใช้ร่วมกัน 1 ห้องค่ะ มีฝักบัวสามารถอาบน้ำได้ด้วยและสุขภัณฑ์ครบครันเลย พื้นที่บริเวณหน้าห้องน้ำผู้ชมสามารถเพิ่มเติมในเรื่องของตัวเคาน์เตอร์ เพื่อใช้เป็นพื้นที่ในการเตรียมอาหารได้ค่ะ หรือว่าจะทำอาหารนะคะ ประกอบอาหารเนี่ยก็สามารถทำได้ที่บริเวณนี้ค่ะ มีหน้าต่างกระจกเปิดระบายอากาศออกไปด้านนอกได้ด้วย และมีประตูนะคะเชื่อมไปยังพื้นที่ด้านหลังของตัวบ้านค่ะ ตัวพื้นที่ด้านหลังเองนะคะ เราได้เทพื้นไว้เรียบร้อยแล้ว ก็คือใช้เป็นห้องครัวไทยอีกหนึ่งจุดก็ได้ค่ะสำหรับใครที่กังวลในเรื่องของกลิ่นนะ รวมไปจนถึงค่ะใช้เป็นพื้นที่นะคะในการซักล้างตากผ้าได้ด้วยสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะต่อเติมเพิ่มในส่วนของหลังคา ก็สามารถที่จะเพิ่มเติมพื้นที่ได้ค่ะ ห้องนอนจะอยู่ที่บริเวณชั้น 2 ตามไปชมกันเลยค่ะ บริเวณชั้น 2 มีทั้งหมด 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำด้วยกันค่ะ ห้องแรกกับ Master Bedroom อยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้าน มีขนาดกว้างเต็มพื้นที่หน้าบ้านเลยนะคะ คุณผู้ชมสามารถใช้เป็นนะคะห้องนอนหลัก วางเตียง 6 ฟุต king size ได้แบบสบายๆค่ะ เพิ่มตู้เสื้อผ้าและโต๊ะเครื่องแป้งเข้ามาได้ หรือใครที่เสื้อผ้าเยอะๆ โดยเฉพาะสาวๆเองค่ะ จะทำเป็นมุม walk-in closet ก็ยังทำได้เลยนะคะ มีหน้าต่างกระจกบานสไลด์อยู่ที่บริเวณด้านหน้าบ้าน รับแสงรับลมได้ดีเลยทีเดียวค่ะ ห้องถัดมานะคะกับห้องนอนที่ 2 และห้องนอนที่ 3 จะอยู่บริเวณด้านหลังของตัวบ้านค่ะ มีขนาดพื้นที่ใกล้เคียงกัน ใช้เป็นห้องนอนสำหรับสมาชิก วางเตียงขนาด 5-6 ฟุต แล้วก็เพิ่มเติมเฟอร์นิเจอร์ในแบบที่คุณชื่นชอบได้เลย แต่สำหรับบ้านไหนที่สมาชิกไม่เยอะ ยิมแนะนำค่ะ แบ่งเป็นห้องทำงานหรือว่า 1 ห้องพระก็ได้ค่ะ ทั้ง 2 ห้องมีหน้าต่างกระจก เปิดระบายอากาศรับลมได้ดีค่ะ ชั้น 2 มี 1 ห้องน้ำใช้ร่วมกันนะคะ พร้อมสุขภัณฑ์ครบครันค่ะ
การเดินทางไปยังหมู่บ้านพฤกษา 82 ประชาอุทิศวัดคู่สร้าง เริ่มต้นที่หน้าบิ๊กซีประชาอุทิศ ขับตรงไปบนถนนประชาอุทิศ 2.9 กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ทางขวามือ
คุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจอยากเป็นเจ้าของบ้านสวยหลังนี้ในโครงการพฤกษา 82 ติดต่อหาเราได้เลยค่ะ ผ่านทางช่องทาง Facebook JAssetManagement YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by JAssetManagement TikTok แจมอยากมีบ้านค่ะ และอย่าลืมฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตค่ะ เรายังมีอีกหนึ่งช่องทางผ่านทางแอปพลิเคชันบ้านๆค่ะ ที่รวบรวมทรัพย์พร้อมขายนะคะ ไว้กว่า 2,000 รายการ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยว ทาวน์โฮม Condominium อาคารพาณิชย์หรือที่ดินเปล่าจากทั่วทุกที่ของประเทศเลยล่ะค่ะ ดาวน์โหลดได้แล้วทั้งระบบ Android และ iOS นะคะสำหรับ EP นี้ยิ้มหมดหน้าที่ลงแล้วขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ EP ถัดไป บ๊ายบาย